สวัสดีครับ พบกับผมและช่วงยินดีที่ได้รู้จัก ช่วงเวลาที่จะทำให้คุณเข้าใจเพื่อนร่วมสังคมได้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับใครนั้น เชิญติดตามชมได้เลยครับ โทษนะเดี๋ยวพี่ถามเมื่อกี้เห็นมือโอ๊ตเป็นอะไรครับอันนี้
อ๋อเป็นตั้งแต่กำเนิดแล้วอันนี้
เหรอ
ครับเพราะว่าเหมือน ต้องบอกย้อนไปก่อนแม่กับพ่อเนี่ย แต่งงานกันตั้งแต่แม่ถ้าจะไม่ผิดแม่จะยี่สิบพ่อยี่สิบสามแล้วทีนี้ แม่เป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงไง
ครับ
คือปกติคนที่เขาแต่งงานกันเนี่ยส่วนใหญ่ปีสองปีแรกเขาก็จะมีลูกแล้วแม่เนี่ยเว้นจากแต่งงานอ่ะมาสิบสามปี เพราะเป็นคนที่มีลูกยาก และแม่ก็ต้องกินยารักษาตัวตลอดแม่เป็นโรคที่แบบมีโรคประจำตัว แต่เป็นโรคที่แบบหมอหาสาเหตุไม่ได้เหมือนกันเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดเป็นสิบกว่าปีอะแล้วจนมาคิดว่าไม่มีลูกแล้ว ก็มาท้องโอ๊ตเพราะจากแต่งงานมาสิบสามปีก็ตลอดเวลาที่ท้องมาหมอก็พ่อพยายามเช็คตลอดนะเพราะว่าเรามีลูกยากกลัวลูกจะเกิดมาแล้วไม่เป็นอะไรหมอก็เช็คตลอดว่า ก็ไม่เป็นอะไรแต่พอวันที่เกิดออกมา ก็ดันเป็นอย่างนี้แต่หมอก็แบบพ่อก็โวยวายเหมือนกันนะเออทำไม ถึงให้ลูกผมมาเป็นอย่างนี้เออเพราะว่าเขาบอกพ่อบอกว่าถ้ารู้ว่าเราเป็นอย่างเงี้ยพ่อก็คงไม่ให้เกิดมาหรอกเพราะว่าไม่อยากให้ออกแบบออกมาเจอแบบสังคมอ่ะเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า คือคนเรามันก็ต้องมีเนาะในใจที่แบบเออทำไมเรามันไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยพ่อเขาก็คิดเขาเล่าให้ฟังตรงนี้พ่อก็ร้องไห้เสียใจเหมือนกันตรงนั้นก็เลย นะพ่อก็เล่าให้ฟังมาอะไรเงี้ย
อืมคือคุณแม่ด้วย
แม่ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยใช่
อ่าโอเคด้วยด้วยร่างกายก็สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง
ครับทั้งผ่ากระดูกหลังผ่าคอผ่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับแล้วประจวบกับว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามีลูกตอนอายุมากแล้วด้วยใช่ไหมแล้วก็อาจจะแบบยาที่กินไป
แล้วก็ต้องอัดยาตลอด ใช่ ใช่แล้วใช่เหมือนแบบเราท้องแม่ท้องอยู่ไงแล้วต้องกินยาที่แบบ ไประงับตรงนู้นตรงนี้มันอาจจะไปเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเด็กด้วยในท้อง
ครับ ครับ แต่โอเคนะคือโอ๊ตไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาใช่ไหมครับ
คือถามจริงๆว่าเกิดมาครั้งหนึ่งนะโอ๊ตเคยโอ๊ตไม่เคยพูดกับใครนะเคย โอ๊ตเคยคิดนะว่าแบบพอโตมาตอนเด็กๆก็ไม่เท่าไหร่เงี้ยตอนเด็กอาจจะมีบ้างเพื่อนล้อเพื่อนอะไรเงี้ยแต่พอมาโตมาสักพักหนึ่งอยู่ในช่วงมหนึ่งนี่แหละเรียนที่พระโขนงเนี่ย โอ๊ตเคยคิดว่าแบบนั่งเนี่ยนอนดูโทรทัศน์ว่า ทำไมวันหนึ่งเราแบบ มันเกิดมาแล้วมันไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเคยคิดนะเคยเคยเดินไปในครัวมันก็แบบไปเหมือนหยิบมีดแบบ จะฆ่าตัวเองเลยนะแล้วแบบ แล้วพอถือมาตรงเนี้ยมานั่งตรงเนี้ยแหละแล้วเปิดโทรทัศน์ดูวันนั้นน่ะเอะใจมีรายการหนึ่งช่องอะไรแล้วโอ๊ตจำไม่ได้ เขาสะท้อนภาพคนตาบอดอ่ะเขาเปิดโทรทัศน์มาว่าเปิดโทรทัศน์ไปพอดีแล้วไปเจอเขาแล้วแบบว่าถึงเขาจะตาบอดแต่เขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้เงี้ย แล้วแบบโอ๊ตก็เลยคิดว่า แล้วเขาก็ไม่มีอะไรเลยนะแบบบางคนแล้วไปเห็นเด็กบางคนแบบว่า มีทุกอย่างแต่ก็เกกันเงี้ยโอ้ก็มานั่งมองตัวเองว่าเออทุกวันนี้เราเกิดมาพ่อมีเราคนเดียวใช่ไหมเราอยากได้อะไรพ่อแม่ก็ให้เราทุกอย่างถึงแม้แบบมีบางคนที่เขาอยู่รอบตัวเราเขาลำบากกว่าเราอีกเขามีครบสามสิบสองประการแต่เขายังขาดเรื่องการเรียนไม่มีเงินจะเรียนไม่มีเงินจะกินอะไรพวกเนี้ยโอ้เลยมองว่าเออที่เราทำไปเนี่ย มันไม่ใช่แล้วโอ้ก็เคยคิดอย่างนี้มันก็เลยเออตั้งแต่นั้นมาก็เลยเลิกคิด เปลี่ยนตัวเองใหม่ก็โอเคเออเราจะมาใส่ใจอะไรกับเรื่องแค่นี้ใช่ไหมเพราะคนรอบข้างที่เขาดีพร้อมเขายัง แย่กว่าเราอีกเพราะเรายังถือว่าสบายแล้วถ้าเราคิดว่าเราลำบากถ้าเราเรามองไปรอบๆข้างตัวเราอืม
ในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับในการไปโรงเรียนหรือในการทำอย่างอื่น นะครับไม่ว่าเดินทางอะไรเงี้ย สังคมรอบข้างเพื่อน แฟนหรือยังไงเนี่ยคือเอาเพื่อนกันดีกว่านะ
อ่า
ง่ายๆก่อนแล้วก่อนจะเป็นแฟนเขารู้สึกยังไงหรือว่าเขามีอาการยังไงบ้างตอนที่เราเราเราเพิ่งรู้จักกันอะไรเงี้ยครับ
อืม โอเค คือถ้าพูดถึงเพื่อนเนี่ยถ้าเป็นตอนเด็กๆอ่ะต้องเข้าใจนะวัยแบบอนุบาลประถมเล็กๆเนี่ยมันต้องมีบ้างแบบเราต้องน้อยใจอ่ะเพื่อนล้อไงโหทำไมมือเป็นอย่างงู้นมือเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมีบ้างนะแต่เข้าใจคือคือตอนนั้นเราอาจจะโมโหเคยทะเลาะกับเพื่อนนะทำไมอ่ะอะไรเงี้ยทำไมไม่เป็นบ้างกันแล้วไปอะไรเงี้ยแต่คือพอโตเราโตมาปุ๊บเรารู้ว่าเออ ในวัยเด็กเออเข้าใจว่าเออทำไมเพื่อนถึงเป็นอย่างนั้นเรายังจำได้นะเพื่อนคนไหนล้อเราบ้างอะไรเงี้ยแต่คือพอโตมาแล้วถึงจะรู้ว่าโอเคใช่ตอนนั้นมันยังอยู่ในวัยเด็กแต่พอโตมาเนี่ยมาอยู่ในเพื่อนก็ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่อยู่แบบห้องเดียวกันมาตลอดอะไรเงี้ย คือเขาไม่เคยแบบเอาประเด็นนี้ มาเป็นแบบ ว่าเราแบบน้อยหรือด้อยกว่าคนอื่นเงี้ยบางทีทำงานอะไรเงี้ยเขาให้เราไปทำเงี้ยแต่ผมบางทีทำไม่ได้เงี้ยเออเพื่อนก็นึกถึงไปว่า เอ้ยทำไมมึงไม่ทำเงี้ยผมก็มองหน้ามันแบบว่า เป็นอะไรทำไมถึงทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเฮ้ยขอโทษโอ๊ตเพราะว่าที่กูให้มึงทำเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่เคยคิดไงว่าเป็นอย่างนี้คือเหมือนแบบว่า โอ๊ตอะเป็นเพื่อนที่แบบว่ายังเหมือนคนปกติทั่วไปต้องขอบคุณเพื่อนอย่างเงี้ยที่เพื่อนคิดว่าเราเหมือนแบบคนปกติทั่วไปโดยที่ลืมประเด็นเนี้ยที่เราเป็นไปแล้วนี่แหละคือต้องขอบคุณเพื่อนที่แบบทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าเราเป็นเหมือนคนปกติซึ่งลืมประเด็นนี้ไปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม ครับ ครับ
คือเพื่อนทุกคนเนี่ยยังเป็นอย่างเงี้ยใช่
อืม
ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเราขอ
ได้ข่าวนะครับว่าโอ๊ตได้มีส่วนร่วมในการในกิจกรรมที่ทางรัฐบาลเขาจัดใช่ไหมคือกิจกรรมการแสดง
ต้อนรับนะครับอย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับ ครับ ท่านต่อไปครับท่านดรุณีแก้วสดครับจากพรรคไทยวิวัฒน์ครับ
บทบาทสมมุติสมาชิก ประสงค์ปรึกษาหารือใช่ไหมครับ
อ๋อครับเป็นกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเมื่อวันที่สิบสองมกราคม
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
เป็น งานวันเด็กแห่งชาติซึ่ง รัฐสภาเป็นคนจัด
ดิฉันเด็กหญิงดารุณีแก้วสด
คือเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนน่ะที่คัดเลือกโดยวิธีอะไรก็ไม่รู้นะคัดเลือกเข้าไปแล้วก็มีการคัดเลือกมีการเตรียมตัวสามวันก่อนที่จะถึงวันจริงในวันที่
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคไทยวิวัฒน์ ขอหารือเกี่ยวกับความเดือดร้อนและความทุกข์ยากของประชาชนดังนี้
สิบสอง โอ้ก็มีการไปซ้อมแล้วก็
ดิฉันได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่
ในวันที่คัดเลือกเนี่ยเขา สมาชิกที่มาคัดเลือกเนี่ยเขาเลือกให้เราเป็นประธานรัฐสภาก็
เขตดุสิตจังหวัดกรุงเทพมหานครว่าด้วย
ดีใจที่ได้รับบทบาทตรงนี้
การศึกษา
ครับผมขอผมขอนิดนึงนะครับท่านพระอ่อนครับที่ท่านบอกว่าปาระเบิดครับท่านก็ไม่ต้องโกรธผมนะครับที่ปิดไมค์นะครับผมปิดตามระเบียบข้อบังคับนะครับไม่ต้องปาระเบิดไปปาบ้านผมเหมือนกันนะครับครับขอบคุณครับ
ภาพ
กดดันไหมครับตอนที่ได้รับเลือก
และยังขาดบุคลากรที่มีประสิทธิภาพในการถ่ายทอดความรู้
คือที่ผ่านมาทุกครั้งตัวเองก็มีโอกาสได้ขึ้นพูดไมค์พูดหลายเวทีเป็นประธานหลายที่แต่ก็ไม่มีครั้งใดเท่าครั้งนี้เพราะว่านี่มันถือแบบว่าที่นั่งตรงนั้นมันเป็นบัลลังก์ที่แบบ
ซึ่งวัดได้จากผลวิจัยของอี เอส แอล ในพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของประเทศไทยนั้น
เขาเรียกว่าตัวแทนของพระมหากษัตริย์เนาะ ถึงแบบแม้ว่าเราจะเป็นแค่บทบาทสมมุติแต่ครั้งหนึ่งคือ
จัดอยู่ในลำดับที่ห้าสิบสามจาก ห้าสิบสี่ประเทศของทวีปเอเชีย
ได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่เขาจัดงานเขาบอกว่า
ดังนั้นดิฉันจึงอยากให้รัฐบาลผลักดันให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง
งานนี้เขาเตรียมมาเป็นเกือบสามสิบปีแล้วเพราะว่า กว่าจะได้รับการอนุมัติให้เปิดเข้าไปให้เด็กและเยาวชนได้แสดงกิจกรรมแบบนี้ยากมากก็ถือว่าภูมิใจเพราะ
จึงขอฝากปัญหาดังกล่าวต่อท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาล กระทรวงทบวงกรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รีบแก้ไขปัญหาดัง
ถือว่าเราเป็นครั้งรุ่นแรกของเยาวชนด้วยที่ได้มีโอกาสเข้าไปในส่วนของตรงนี้
อืม
กล่าวด้วยค่ะ
อืม โอเคนะมัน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 ก็พิสูจน์ให้เห็นอะใช่ป่ะก็เป็นก้าวก้าวไปเรื่อยๆว่าเอ้ย สังคมอะ มันมันมันไม่ได้ตัดสินแล้วอะเรื่องที่ว่า ข้อด้อยข้ออะไรอย่างเงี้ยครับมันตัดสินความเป็นผู้นำมากกว่าก็ยังยังย้ำอยู่เรื่อยๆนะมันมันคนตัวเราเองแหละที่ทำให้ตัวเราดูด้อย
อืมคิดไปเองส่วนใหญ่แบบ เราเหมือนแบบเราไปตั้งอคติกับตัวเองไว้ว่าเออเราทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยถ้าส่วนมากมันจะแบบไป บั่นทอนใจตัวเองซะมากกว่าอะไรพวกนี้ที่แบบว่าคิดว่าเราทำไม่ได้
ทำไม่ได้นี่พี่ว่ายังไม่น่ากลัวเท่าไม่ได้ทำนะครับ
อืมจริง
อืม
คือบางครั้งเราลองทำไปแล้วเออรู้งี้เราทำตั้งแต่แรกซะดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
อืม
เคยมีนะแบบบางทีคิดว่าเออรู้งี้ทำซะดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมก็มันก็เป็นเรื่องดีๆที่ที่สังคมมันก็ยังมีอยู่นะใช่ไหมแต่เชื่อว่าสังคมทุกสังคมมันมีอะแหละ
ครับ
แต่แค่บางคนน่ะ มันมันมันกลัวมากกว่ารับไม่ได้กับตัวเองมากกว่าจริงๆสังคมไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะแต่อาจจะรับไม่ได้กับตัวเองมากกว่าท้อแท้
ครับ
และไม่มั่นใจใช่ไหมมันมันมันอยู่ที่ว่าความพอใจเราเห็นนี่คนที่มันใช้ชีวิตแบบ เหนือกว่าปกติอ่ะก็มี
อืม ใช่
คุณสามารถขับเคลื่อนทางสังคมก็มีนะคนที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะแต่แบบว่าโอ้โหคนที่ มีน้ำหนักในคำพูดอ่ะแล้วพลิกทำให้สังคมมันดีขึ้นอ่ะนะมันมันมันได้
ครับ
มีอีกเยอะ หวังว่า จะทำให้ถึงจุดนั้นนะจะเป็นกำลังใจให้ครับจะเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากครับโอ๊ตวันนี้ ขอบคุณมากที่ได้สละเวลา
ครับ
ให้เราทำความรู้จักกันนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้อาจจะต้องขอตัวกลับก่อนละกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวรบกวน เปิดยังไงเนี่ย โอเคครับ มีโอกาสคงได้นั่งพูดคุยกันอีกนะครับโอเคยินดีที่ได้รู้จัก
หาเยาวชนในปัจจุบันเนี้ยแบบ ทำตัวแบบ ไม่มีเป้าหมายในชีวิตในตัวเองเงี้ยให้มันแบบ เวลามันหมดไปวันวันหนึ่งอะไรเงี้ย น่าแทนที่จะแบบอย่างที่โอ๊ตบอกคือเหมือนแบบตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองไว้อะไรเงี้ย คิดให้ดีว่าตัวเองอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าวันวันหนึ่งเช้ามา หมดไปวันวันเที่ยวเล่นเตร่อะไรเงี้ย ก็คือแบบเป็นมุมมองในชีวิตว่าเออเราน่าควรที่จะแบบมีเป้าหมายของตัวเองอย่างเงี้ย เหมือนมีคำพูดคำพูดหนึ่งอะที่แบบว่าเคยไปอบรมแล้วมีวิทยากรท่านหนึ่งเขาพูดว่าการที่เราจะเดินหมากรุกยังต้องคิดและถ้าเราจะเดินหมากชีวิตเราจะไม่คิดหรืออย่างไรอย่างเงี้ยอืมเนี่ยคือสิ่งที่โอ๊ตแบบจำติดใจมาตลอดว่าเออมันก็คือความจริงเนาะ